ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าพี่พี่ครับเซียวโย <laughs> เลเวลสามสิบเอ็ดโผล่มาในที่แบบนี้คงอยากจะตายมากเลยสินะนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ดีที่สุดงั้นเหรอเป็นแค่มดแมลงแท้ๆงั้นข้าขอชิมรสชาติเจ้าหน่อยแล้วกันแย่แล้วเกีย ไประบำหมื่นดาบบินอะแค่ บุกเข้าไปเลย เซียวยู่นายมาที่นี่ทำไมอาจารย์ส่งผมมาฝึกฝนที่นี่ครับอาจารย์นายกล้าหาญมากที่ส่งนายที่เลเวลสามสิบเอ็ดมาที่นี่เขาไม่กลัวว่านายจะไม่ได้กลับไปหรือยังไงการมาของเจ้าเด็กนี่ทำแผนของพวกเราพังไม่เป็นท่า skill ของโมหะก็กำลัง cooldown แบบนี้เป็นปัญหาแน่พี่พวกพี่ต้องการเข้าไปใน dungeon หรอครับใช่แต่จะเข้าไปตอนนี้ก็ยากแล้วล่ะตอนนี้ skill ของเธอกำลัง cooldown อยู่เรื่อง dungeon เอาไว้คุยกันทีหลังตอนนี้เราต้องทะลวงออกไปก่อนถ้าหากว่าเราทะลวงออกไปไม่สำเร็จนี่คือหิน teleport มันจะส่งนายไปที่ที่ปลอดภัยพวกเราทุกคนต่างก็มีหิน teleport แค่คนละอันผมไม่ต้องการมันหรอกพี่ไม่ต้องห่วงฉันเองก็มียันเคลื่อนย้ายถึงมันจะไม่ดีเท่าหิน teleport แต่ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนพี่ที่ผมจะบอกก็คือพวกเราไม่จำเป็นต้องหนีพวกมันแค่ฆ่าพวกมันให้หมดก็สิ้นเรื่องแล้วน้องชายรู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมานายควรเชื่อฟังพี่สาวนายดีกว่านะไอ้หนอเจ้ายังฝันกลางวันอยู่หรือไงถ้างั้นสนใจมานอนต่อที่ท้องข้าหรือเปล่าพี่ครับพวกพี่ระวังด้วยล่ะเพื่อป้องกันไม่ให้โดนลูกหลงเชิญผมเข้าทีมหน่อยพวกนายถอยไปก่อนโมหานดีเถอะพามหลินมออยู่เข้าสู่ทีมของคุณสำเร็จคำสาปเชื่องช้า อัญเชิญกองทัพโครงกระดูกไปโซ่พวกนี้มันรั้งข้าวไว้หนีแล้ว ช่วยด้วย ปีศาจพวกนั้นเลเวลห้าสิบทั้งนั้นถูกฆ่าตายง่ายๆแบบนี้เลยนี่เขาต่อสู้ตรงๆเลยงั้นหรอมันใช่สิ่งที่เลเวลสามสิบเอ็ดทำได้จริงๆงั้นหรอฉันกำลังฝันอยู่ใช่ไหมฉันว่าโมหานน่ากลัวแล้วนะแต่ไม่คิดว่าน้องชายของเธอจะยิ่งกว่าเธอซะอีกนี่มันครอบครัวอะไรกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเซียวอยู่นี่สุดยอดจริงๆนะพวกนี้คือรุ่นพี่ของฉันและก็เป็นเพื่อนร่วมทีมคนนี้คือกู้ฉางเฟิงเหมิงชวนแล้วก็เหิงขอบใจมากนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ไรการฆ่าปีศาจเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติอาชีพอยู่แล้วครับกู้ฉางเฟิงเลเวลห้าสิบสองอาชีพระดับตำนานอัศวินดาบศักดิ์สิทธิ์ทำไมพวกพี่ถึงอยากเข้าไปใน dungeon ล่ะเพราะอาจารย์ของฉันได้คำนวณเอาไว้นะสิอัคราดั้งเดิมจะมาพร้อมกับดาวตกใน dungeon แห่งนี้เพราะงั้นเหล่ารุ่นพี่จึงมาร่วมมือกับฉันเพื่อพิชิต dungeon แห่งนี้อัคราดั้งเดิมไม่น่าล่ะถูกต้องแต่ตอนนี้เราได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่เกรงว่าพวกปีศาจก้นบึ้งกับเผ่ามังกรคงจะแห่กันมาที่นี่แล้วล่ะพี่ไม่ต้องห่วงพวกพี่เข้าไปใน dungeon ได้เลยผมอยู่ที่นี่ทั้งคนใครหน้าไหนก็รบกวนพี่ไม่ได้ทั้งนั้นตอนนี้ถึงเวลาใช้คู่กันทางเข้าบ้างแล้วล่ะ dungeon เริ่มก่อรูปแล้วไม่สำคัญว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราได้มันมาอยู่ในมือแล้วเราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้กันเลยต้นกำเนิดโลหิต ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราเองก็กลายเป็นคนปกป้องทางเข้า dungeon ของเขาด้วย พลังงานของสนามทดสอบนิรันดร์เหมือนกำลังมุ่งหน้าไปอย่างบางสิ่ง พลังทั้งหมดไปรวมกันใน dungeon ด้าน dungeon นี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ฮะมดแมลงเลเวลสามสิบเอ็ดค่าคุณสมบัติน้อยนิดเดียวค่าใช้แค่นิ้วเดียวก็ขยี้ได้แล้ว มีคนมาสักเทอันเชิญพวกไร้ค่าอย่างโครงกระดูกเนี่ยนะฝนดาวตก กระจอกเป็นบ้าอะ ถ้าพวกแกบินอยู่ก็คงจัดการไม่ได้ ลงมาซะคมเขี้ยวโครงกระดูก เกิดอะไรขึ้น ตายซะ อะไรเนี่ย ไปเก็บศพพวกมันมา แล้วเอาไปซ่อนไว้ จากนั้นก็รอเหยื่อชุดต่อไป อะไรน่ะ แบบนี้ก็ต้องเป็นสมบัติแน่นอน แถมยังมีของแถมเป็นเด็กน้อยเลเวลสามสิบเอ็ดอีก ขอชิมดูหน่อยแล้วกัน อะไรน่ะ เพิ่งจะแป๊บเดียวเองศพก็เต็มขนาดนี้แล้ว dungeon ด้านดูดพลังของสนามทดสอบเข้าไป ถ้าเคลียร์ได้จะได้ของดีแน่ หยุดซะ dungeon นี้ห้ามใครเข้าไปทั้งนั้นเออน้องชายนายขวางทางเข้าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ เรื่องนั้นฉันรู้ แต่ตอนนี้พวกนายยังเข้าไปไม่ได้ หัวหน้า ดูนั่น หลัง dungeon ใช่ไหม เกอ หลีกไป โยนไป นี่มัน ไม่ว่าใครก็เข้าไปใน dungeon ไม่ได้ทั้งนั้น ครับครับเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวพวกเราจะรออยู่เฉยๆตรงนี้เลยครับ ถ้าลูกพี่อนุญาตเมื่อไหร่พวกเราค่อยเข้าไปครับอ่ะนั่นมันอัคราดั้งเดิมยินดีด้วยครับพี่ เสี่ยวยู่ มีเผ่ามังกรกับปีศาจมาบ้างไหม มีนิดหน่อยแต่ผมจัดการหมดแล้ว พี่ครับอัคราดั้งเดิมต้องใช้เวลาสิบวันในการประสาน เพราะงั้นระวังด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง อาจารย์พี่เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว เพราะงั้นไม่มีอะไรหรอก ช้างฝั่ง ดูนั่น นั่นมันนิดหน่อยที่เขาพูดถึงหรอ ตะลึงกันเลยสิครับ เพราะว่าพระเอกของเราสุดเทพอยู่แล้วยังไงล่ะ ไม่มีใครต้านทานพระเอกของเราได้ เว้นแต่ความเป็นเกย์ <laughs> อย่างบูบี้ไม่จบครับผม หยอกหยอกชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดีนะครับจบตอนที่ไม่ใช่ตอนต่อสู้ ไม่งั้นครั้งไหนฉันเคย ยังไงก็รอตามต่อไปด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจของแปลด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอคลิปหน้า บาย